กดละเริ่ม
สวัสดีครับ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเพื่อนๆเราทั้งนั้นแหละ มีแต่เพื่อนๆเราทั้งนั้นแหละรายการเนี้ยก็จริงๆครัวอันเตอร์ตอน2อ่ะ จะต้องมี3คนใช่ป่ะแต่ทีเนี้ย มีเชฟปาล์มคนเดียวเพราะว่าจะทำตอนพิเศษขึ้นมา ชื่อตอนว่าครัวอันเตอร์พิเศษพิเศษ แล้วที่ทำเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหิวข้าวนะ แล้วทำอะไรดีอะ ทำอะไรดีอะ มีเนี่ย มีทาโร่นี่มีทาโร่
ฮัลโหลครัว
มีทาโร่มี อะไรเนี่ย เมื่อเช้า ตื่นมา แม่ซื้ออันนี้ไว้ให้ อะไรไก่จ้อทอดแล้ว จริงๆกินข้าวแล้วแต่ว่ามันหิว แล้วก็เมื่อเช้าต้มไข่ไว้ ก็ยังไม่รู้ว่าทำอะไร แล้วเราจะทำอะไรกันดี งั้นวันนี้ เราจะทำเมนูที่ชื่อว่า บะหมี่โคตรเทพ เดี๋ยวจำไว้แล้วไปทำกินกันที่บ้านได้นะ ไปใกล้ๆเลย
เออ 5 นาทีแล้วออกอ่ะ จัดไป
ขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไร เราหั่น ไอ้นี่ก่อน
ไก่จ้อ
หั่นไก่จ้อก่อน เอาไม้ <coughs> ออกกินไม้ คอแหก เวลาหั่นเราไม่ต้องหั่นให้มันเล็กไม่ต้องหั่นให้มันเล็กมากเพราะว่า มันจะทำให้ <coughs> เวลากินมันได้รู้สึกน้อยมันรู้สึกน้อยๆแต่ถ้าหั่นใหญ่ๆอย่างนี้มันจะทำให้กินได้เต็มคำดีนะครับ
แล้วคนชอบกินอันเล็กๆอ่ะ
ทั้งแม่งไหม ก็หั่นเล็กๆง่ายง่ายไหม หั่นเสร็จแล้วทำอะไรต่อ ทีนี้ เอาไข่มาตอก ร้อน อุ้ย
โอ้ยร้อนจริง confirm ดูตากล้องเลย
เอาไข่มาตอก เอาไข่ต้มที่ต้มไว้แล้วมาตอก
แล้วถ้าคนตอกไข่ไม่เป็นอ่ะ
ตอกไข่ไม่เป็นก็ไม่ต้องกินแค่นั้นแหละ สังเกตว่า มันมีรอยแตกๆไม่ใช่เพราะอะไรหรอก ตอนที่เชฟต้มเชฟโยนเข้าไปมันก็เลยแตก นี่อันนี้หนักเลยนี่
ใส่ปิ่น
ถามว่าทำไมต้องเอามาใส่ตรงนี้อีกเพราะว่า มันไม่ยากครับ มันร้อนก็มาใส่น้ำเย็นให้มันเย็น แค่นั้นแหละ ให้น้ำเย็นมัน ให้ความร้อนในไข่มันระบายไปเข้าสู่น้ำเย็นไง แกะนี่ทิ้งไป อะไรเนี่ย เอาให้ ช่างมัน ตอกก็ตอกไป ถ้าวิธีการตอกไข่ให้มันง่ายๆก็แบบ ยังไงอ่ะ มันจะมีเยื่อมันอ่ะ เราแกะเยื่อแล้วก็พยายามมือเบาๆลากเยื่อมันออกมามันก็จะติดมาเนี่ย มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ เอ้ยจบกัน
อด
กินได้กินได้กินได้อ่างล้างจานโอ้โหดูเศษเต็มเลยกินได้
อินดี้ยังโสโครก
ที เรา <coughs> เอาไข่ สองลูกเนี้ย
หั่นครึ่งนะ
ไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่น เอามาบดเอามาบี้เอามาบด
อือหือ
มาบด
ข้าวเด็กเลย
เอาไข่ต้มเนี่ยมาบด สับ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 เข้าไป นี่นะน่ากินน่ากินมากสีหอม
ซูมเลย
วิธีการต้มไข่ให้มัน ไม่แข็งเกินไปคือว่าบางคน ที่เขา ต้มไข่เขาจะต้มไข่แล้วข้างในไข่แดงมันจะยังไม่สุกมากมันจะเป็นไข่ต้มมะตูมก็ เวลาเราต้มไข่เรา